สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับเป็นผลงานการจัดของทีมงานพี่ยินดีนะครับในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับก็จัดมาให้ครบเรียบร้อยนะครับทั้ง3รายจัดให้เลยนะครับส่วนรายการของวันลุมพินีนะครับก็มีมาฝากเช่นเดียวกันนะครับอ่ะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับที่เด็ดทั้ง3ยก5ยกให้ใครกันบ้างแต่ก่อนที่ไปดูขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงนะครับขอบคุณทางมวย22เป็นอย่างสูงนะครับมาไล่เรียงกันนะครับมวยในวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอยู่หลากหลายคู่เลยนะครับคัดไปเรียบร้อย3รายเริ่มต้นเปิดหัวคู่แรกทำทุนเลยนะครับก้องมีชัยนะครับสิทธิ์หมอลำบุญนะครับเจอกับทนายเจ้าแคนชัยพันดักรัตนบุรี114ปอนด์เท่ากันนะครับไอ้เจ้าก้องมีชัยเนี่ยมาราคา 0.5 ส่วนแดนชัยมาลด 1.5 เลทเปิดอยู่ที่ก้องมีชัยนะครับเป็นต่อ 5-4 ก้องมีชัยเนี่ย ก้องมีชัยเจี๊ยบรามอินทราเดิมนั่นแหละนะครับก็เคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับคน101นะครับน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยน้อยกว่านะครับแคนชัยน้ำหนักไปปล่อย55เนี่ยนะครับแต่อายุเนี่ย ก้องมีชัยน้ำอายุเยอะกว่านะครับแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยไอ้เจ้า แคนชัยเนี่ยฟอร์มมันจะสดมากๆเลยนะครับแต่ความรู้สึกผมนะผมมองว่าปะทะกันแล้วคราวนี้นะครับน่าจะเข้าทางทางด้านก้องมีชัยจัดไปที่นั่นในเจ้าก้องมีชัยดีกว่านะครับยังไงดูดีกว่าจัดไปที่ก้องมีชัยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับมาถึงข้ามไปรายที่2ก็เป็นคู่เอกนำรายการเลยนะครับคู่ของทางด้านเจ้าแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับทางด้านในเจ้ามังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับพิกัดชกเนี่ย117ปอนด์เท่ากันนะครับทางด้านเจ้าแปะยิ้มเนี่ยมาลดเป็น 1.6 ส่วนทางด้านในเจ้ามังกรเหล็กเนี่ยนะครับมาขาดไปจุด2นะครับเลทเปิดอยู่ที่เสมอแปะยิ้มนะครับแปะยิ้มนะครับก็ซ้อมอยู่สอบุญมีฤทธิ์แหละนะครับอายุ21ปีแล้วนะครับคนนครนะครับประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับน้ำหนักไปปล่อย57นะครับชกมา70กว่าไฟต์แล้วนะครับแต่เคยแพ้มาครั้งหนึ่งส่วนทางด้านมังกรเหล็กนะครับก็มาขาดไปจุด2นะครับซ้อมอยู่เดชรัตน์อายุ17ปีอายุน้อยกว่าคนนครศรีเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือน้ำหนักไปปล่อย59เลยนะครับน้ำหนักไปปล่อยใหญ่กว่า2โลเนี่ยนะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นเลยสูงเท่ากันนะครับชกมามากกว่านะครับ80กว่าครั้งนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามังกรเหล็กอ่ะล่าสุดเนี่ยมันแพ้มาก็จริงอ่ะนะครับแต่วันนี้มันมาเจอคู่ปรับเก่าน่าจะเรียกความมั่นใจได้นะครับจัดไปที่นั่นเจ้ามังกรเหล็กแล้วกันนะครับแพ้ไฟเดียวคงไม่น่าจะเสียรางวัดอะไรมากมายนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่5นะครับของรายการนะครับอัจฉริยะออุดรนะครับเจอกับพลายเงิน หมูทองอะคาเดมี่นะครับ34กิโลเท่ากัน อัจฉริยะเนี่ยมาเกินไปจุด4ส่วนทางด้านไอ้เจ้าพลายเงินมาขาดจุด2คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่อัจฉริยะนะครับต่อ19อัจฉริยะเนี่ยซ้อมเพชร40,000นะครับก็ถือว่าเป็นมวยที่น่าสนใจเลยตัวนี้นะครับอนาคตไกลเลยนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะดีกว่านะครับจัดไปที่นั่นไอ้เจ้าอัจฉริยะเลยกันนะครับดีกว่าแน่นะครับเดี๋ยวผมสรุปหน่อยนะครับ3รายที่จะให้กันเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านไอ้เจ้า ก้องมีชัยนะครับไปที่ทางด้านมังกรเหล็กแล้วก็ไปที่ทางด้านไอ้เจ้าอัจฉริยะนะครับนี่คือ3รายที่เอามาฝากกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับในรูปแบบของมวยไทยนะครับ5ยกนะครับส่วนมวยไทย3ยกนะครับรายการวันลุมพินีในวันนี้เนี่ยนะครับก็น่าสนใจก็จะเป็นคู่ของทางด้านไอ้เจ้าอำนวยเดชกับทางด้านเพชรลีลานะครับในสายศึกเกียรติเพชรก่อนละกันนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่นั่นไอ้เจ้าอำนวยเดชนะดูแล้วปะทะน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งแจ็คกับทางด้านไอ้เจ้าดากี้นะครับก็แจ็คเนี่ยเคยต่อยหลายครั้งแล้วนะครับส่วนดากี้เนี่ยเป็นประเภทที่มวยเข่าอย่างเดียวเข่าล้วนๆนะครับแล้วก็ต่อยไฟนี้ไฟแรกผมดูแล้วน่าจะเรื่องของกระดูกประสบการณ์น่าจะมีผลนะครับจัดไปที่แจ็คก่อนละกันไอ้เจ้าหน้ากากเสือนะครับน่าจะดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีเด็ดที่เอามาฝากกันนะครับถ้าจะมีเพิ่มเติมในรายการวันเหรอนะครับก็โล่เงินก็น่าสนใจนะครับแต่ก็ช่วงหลังก็โดนไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าถูกใจก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดหัวใจกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ